ครับผมสวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ ลีโอ ชาแนล นะครับผมวันนี้ ลีโอ จะพามาลุยสวนนะครับผมที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมสวนที่สองของ ลีโอ นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมว่าสวน ลีโอ ที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับจากการเข้าสวนเลยนะครับผม อ่าทางเข้าอาจจะแฉะหน่อยนะครับผม ครับผมทางเข้าสวนเริ่มแรกแล้วก็จะมาเจอนะครับผมอ่าหน่อไม้นะครับผม เราจะไปเจอหน่อไม้นะครับหน่อไม้นะครับผม อ่าสวนจะเป็นป่าหน่อไม้นะครับจะเป็นป่าหน่อไม้นะครับผมทางเข้าสวนจะแฉะหน่อยนะครับ นะครับนี่นะครับหน่อไม้ไผ่ต้งหน่อไม้ไผ่หวานนะครับ นี่เป็นไงครับหน่อไม้เยอะไหมนี่หน่อไม้เยอะเลยครับ ครับผมหน่อไม้เยอะแยะเลยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นทางเข้าสวนนะครับที่นี่ก็จะปลูกเป็น อ่าผักผสมผสานนะครับผม นอกจากพืชผักแล้วจากหน่อไม้แล้วเราก็จะมีสวนยางด้วยนะครับผม ที่นี่ปลูกหลายอย่างครับผมอันนี้เป็นสวนหน่อไม้นะครับผมอันนี้เป็นสวนหน่อไม้นะครับ นะครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นพริกนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ นะครับก็จะมีพริก นะครับ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับผมพริกขี้หนูสวนนะครับผม อ่าผมโซนนี้จะเป็นกล้วยนะครับผมมีกล้วยนะครับผม วันนี้จะ พาไปชมแบบ อ่าผิวเผินก่อนนะครับผมว่าที่สวนมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวจะ อ่ามาบอกพิธีการปลูกหน่อไม้หรือปลูกพริกให้ได้เยอะๆนะครับผมให้ได้ผลผลิตแบบเยอะๆนะครับ นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ ครับผมที่นี่ทำแบบผสมผสานนะครับ ครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนเหมือนเดิมนะครับผมพริกขี้หนูสวน นี่นะครับผมเยอะมากนะครับผม ไปเดี๋ยวโอจะพาไปดูต้นพริกนะครับ นี่นะครับผม อ่า ลีโอเพิ่งเก็บพริกไปส่งเมื่อ อ่าสองวันที่แล้วนะครับผมก็ได้ก็นะครับผมก็ ประมาณเกือบอ่าเกือบเกือบร้อยโลนะครับผม เกือบเกือบร้อยโลครับผมช่วงนี้พริกราคาลงนะครับผม นะครับผมซอยก็จะเป็นพริกนะครับ อ่าแล้วก็จะมีกล้วยนะครับผมมีกล้วย ผมมีกล้วยด้วยนะครับ ผมก็ อยู่แบบธรรมชาตินะครับภูเขาล้อมรอบนะครับผม อ่าจะมีวิวภูเขานะครับภูเขาล้อมรอบนะครับ ผมจะเป็นวิวภูเขานะครับ อ่าภูเขาล้อมรอบสวนเลยนะครับผมอยู่กลางระหว่างหุบเขาเลยนะครับ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนที่ให้ชมเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีครับผมมะเขือพวงนะครับผมอันนี้ก็ปลูกเอาไว้รับประทานนะครับปลูกไว้รับประทาน อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าพริกขี้หนูสวนอีกเหมือนกันนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนเหมือนกันนะครับ ครับผมที่นี่ลีโอปลูกพริกไว้เยอะนะครับ นะครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะจะมาบอกขั้นตอนนะครับผมการปลูกพริกให้ได้ผลผลิตดีนะครับผม นี่ผมเห็นเห็นเม็ดพริกไหมครับ นะครับผมเห็นเห็นเม็ดพริกไหมครับเนี่ย นี่นะครับ นะครับผมก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ นะครับผมก็ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับผมอ่าเป็นไร่นะครับผมปลูกแบบผสมผสานนะครับอยู่บนเนินเขานะครับ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับ อ่าแล้วแปลงนี้นะครับผม ลีโอกับอานะครับผมลีโอกับอาได้ทำเพิ่งเสร็จกันเมื่อวานนี้นะครับผม เพิ่งหว่านไปเมื่อวานนี้นะครับโอ้โทษทีลื่น <laughs> เดินลื่นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะปลูกพริกนะครับผมที่เขาเรียกว่าพริกนกนะครับ เรียกว่าพริกนกนะครับผมก็จะแซมกับ อ่าต้นผักชีนะครับผมผักชีแล้วก็ใบตั้งโอนะครับผมต้นตั้งโอนะครับ อันนี้ก็หว่านไปแล้วนะครับผมก็หยอดพริกไปแล้วนะครับผมนี่ แปลงเพิ่งเสร็จแล้วครับผมก็หยอดพริกไปนะครับผมแล้วก็ หว่านอ่า เม็ดผักชีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสิบวันเม็ดอ่าผักชีขึ้นนะครับผมก็ จะเอาอ่าเมล็ดพันธุ์ตั้งโอนะครับผมมา อ่ามาหยอดใส่ไปอีกทีนะครับ ผมแปลงนี้ทำเป็นอ่าปลูกแบบผสมผสานเลยนะครับผม มีทั้งพริกนกนะครับผมพริกนกนะครับ ผักชีนะครับผมแล้วก็ใบตั้งโอนะครับผมต้นตั้งโอที่เขาเรียกกันนะครับ อ่านะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนยางนะครับผมเป็นสวนยางนี่ครับผม ก็จะมีสวนยางด้วยนะครับผม ครับผมก็ ลีโอมาอ่าที่ไร่ของอานะครับผมอาให้มาช่วยงานที่นี่นะครับผมมาช่วยทำไร่นะครับผม ลูกน้องไม่พอครับผมลีโอนะครับผมก็มาช่วยครับผมอาโทรบอกว่าลีโอมาช่วยงานอาหน่อยนะครับผมก็มานะครับ ก็ถือโอกาสถ่าย อ่าคลิปให้ชมกันด้วยนะครับผม ผมก็จะเป็นกล้วยแต่ผมมีกล้วยน้ำว้าน้ำมะละกอนะครับผม อ่าอาผมมีเนื้อที่ทั้งหมดแปดสิบไร่นะครับผม แปดสิบไร่ก็อ่าทำยางนะครับผมทำยางพาราอยู่ที่ประมาณ นะครับผมแปดสิบไร่นะครับผมอีกยี่สิบไร่ก็ ทำแปลงผักอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลีโอจะมาบอกขั้นตอนการ อ่าปลูกหน่อไม้ปลูกพริกจะทำยังไงให้ได้ผลผลิตงอกงามนะครับผม นะครับผม นะผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงแล้วนะครับผมก็ฝากนะครับผมเคาะจอเคาะใจกดถูกใจนะครับผม ติชมคอมเมนต์มาได้นะครับผมลีโอไม่ได้ทำช่องมาเกือบปีแล้วนะผมมาเป็นปีแล้วเนาะ อ่าก็ได้มีโอกาสกลับมาทำใหม่นะครับผมก็ยังไงแล้วก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับผมยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว ว่างๆมีโอกาสนะผมลีโอก็ จะมาบอกขั้นตอนนะครับผม อ่าแต่ละคลิปนะครับผม ก็จะมีขั้นตอนการการปลูกหน่อไม้ยังไงนะผมให้ได้ผลผลิตเยอะ ปลูกพริกปลูกกล้วยยังไงให้ได้ผลผลิตงามนะครับผมอ่าปลูกยางกรีดยางยังไงให้ได้น้ำยางดีนะครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมโอกาสหน้ากอริโอจะมาบอกกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมที่มา รับชมนะครับผมยังไงแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ผมเป็นไงบ้างครับผมได้ชมคลิปนะครับผมสวน ลีโอ ชาแนล นะครับผมสวนนี้สวนที่สองที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะครับผมชอบใจยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับผมเป็นเพื่อนกันนะครับผม นะครับผมก็ ลีโอก็ไม่ไม่มีคำพูด อ่า อะไรจะมากล่าวกับ เพื่อนๆนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อ่ายังไงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าลีโอจะมาบอกวิธีการปลูกไผ่ยังไงให้ให้ได้หน่อไม้ได้ผลผลิตเยอะนะครับ นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกกันนะครับผม อ่ายังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลีโอด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ